อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องโลจิสติกส์ครับทางฟ้าที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบอย่างเช่นที่ท่าอากาศยานอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเองก็มีการพัฒนาความพร้อมด้านคมนาคมหลายด้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางอากาศหรือว่าทางถนนแต่ในคราวนี้เองครับมีการพัฒนาอากาศยานรองรับผู้โดยสารนักท่องเที่ยวที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับ ท่าอากาศยานแม่สอดโดยกรมท่าอากาศยานได้พัฒนาท่าอากาศยานแม่สอดให้มีความพร้อมด้านการคมนาคมขนส่งทางอากาศและระบบโลจิสติกส์ที่ผ่านมาได้มีการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้ หกร้อย คนต่อชั่วโมงหรือ หนึ่งล้านเจ็ดแสน คนต่อปีมีการปรับปรุงขยายทางวิ่งหรือว่ารันเวย์นะครับจากเดิม หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเป็น สอง กิโลเมตร สองจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับเพื่อให้รองรับ เครื่องบินขนาด Boeing เจ็ดสามเจ็ด หรือ Airbus เอ สามสองศูนย์ โดยได้เริ่มเปิดใช้งานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาครับ
นอกจากนี้ค่ะยังได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนสายการบินต่างๆ ให้เพิ่มเส้นทางกรุงเทพแม่สอด ซึ่งปัจจุบันค่ะมีการใช้บริการในเส้นทางดอนเมืองแม่สอด เฉลี่ย หนึ่งถึงสอง เที่ยวบินต่อวัน เมื่อพิจารณาจากปริมาณผู้โดยสารจำนวนนักท่องเที่ยวที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น จากการส่งเสริมการท่องเที่ยวของภาครัฐ รวมถึงความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานของท่าอากาศยานแม่สอด จะส่งผลให้มีจำนวนเที่ยวบิน และจำนวนผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นในอนาคตค่ะ